ผู้ท้าฝ่ายน้ำเงินก็คือศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัย วันนี้น้ำหนักพิกัด 126 ปอนด์ครับฝ่ายแดงนั้นมาต่ำกว่าครึ่งปอนด์น้ำเงินมามากกว่าครึ่งปอนด์นะครับ ทางโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยจะทำบุญโรงเรียนครบ 83 ปีครับในวันที่ 1 พฤศจิกายน และก็จัดทอดผ้าป่าการศึกษาเพื่อหารายได้สร้างอาคารประชาสัมพันธ์ และสะพานเชื่อมอาคารนะครับ จึงขอเรียนเชิญศิษย์เก่าทุกท่านตลอดจนผู้มีเจตนาร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อจัดสร้างอาคารประชาสัมพันธ์และสะพานเชื่อมอาคารในวันดังกล่าวครับ ท่านผู้อำนวยการศิลปชัยนินมณีฝากข่าวนี้มา และเรียนให้ทราบนะว่าทุกคู่ที่มีการชิงแชมป์นั้น จะได้รับเงินรางวัลพิเศษอีก 20,000 บาท จากกลุ่มจนอุตปทรบริษัทเมล็ดอม M16 ครับ ประวัติทั้งคู่ก่อนจะมาถึงวันนี้คุณกิฟเชิญครับ
ครับทางด้านไฟแดงยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์ครับชื่อจริงคือวิริยุทธชัยคำครับอายุ 23 ปีเกิดที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายครับจบการศึกษาระดับชั้นม .6 มีสถิติการชกมา 86 ครั้ง ชนะ 66 แพ้ 19 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ เริ่มชกมวยครั้งแรกนี่ตอนอายุ 10 ปีครับตอนนั้นก็ได้รับค่าตัวไป 500 บาท ครั้งสุดท้ายที่ขึ้นชกนี่แพ้คะแนนศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยที่เวทีมวยลุมพินีครับมีคุณสำลิดฉัตรโชติธรรมเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคืออนันต์จันทิพย์ ผู้ฝึกสอนก็คือมาศพัทลุงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยชื่อจริงคืออนุชาศรีสุวรรณอายุ 22 ปีครับเกิดที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงจบการศึกษาระดับปวสครับสถิติการชกนี่ชกมา 70 ครั้งชนะ 60 แพ้ 9 แล้วก็เสมอ 1 เริ่มชกมวยครั้งแรกนี่ตอนอายุ 11 ปีครับได้รับค่าตัวไป 200 บาทครับครั้งสุดท้ายที่ขึ้นชกนี่ชนะคะแนนยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์ครับที่เวทีมวยลุมพินีมีคุณวินัยเกื้อคลังเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนผู้ฝึกสอนก็คือแดนสยามฮอมหาชัยครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับพิจิตรพรหมคงครับเป็นกรรมการระดับแนวหน้าของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกคนหนึ่งนะครับ ยกนี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์นะครับแหม่เจ้าของแชมป์ ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยครับผู้ท้าชิงพิกัดน้ำหนักกัน126 ปอนด์นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งยุทธจักรเมื่อเช้ามา125 ครึ่ง ทางด้านศรีสุวรรณนั้นมา126 ครึ่งนะครับต้องลด ครึ่งปอนด์ คุณประสิทธิ์ครับเชิญเลยครับ
เป็นครั้งที่3นะครับของคู่นี้ครับ ครั้งแรกนั้นต่อยกันในนัดชิงชนะเลิศมวยรอบเชลริมูล่าครับ ยุทธจักรครับพลิกเอาชนะคะแนนครับแล้วก็คว้าแชมป์รุ่น เฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปด้วยครับ แต่วันนี้มาป้องกันแชมป์ครับครั้งล่าสุดต่อยกันที่เวทีลุมพินีครับ ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยครับมาแทนครับ พลิกชนะคะแนนแบบ เรียกว่า ล็อกถล่มนะครับวันนี้เจอกันใหม่ครับที่เพชรบุรีครับ3ครั้งนี่3ที่เลยครับครั้งแรกที่อ้อมน้อยครั้งที่2ที่ลุมพินีครั้งที่3ที่เพชรบุรีครับวันนี้ครับ เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกครับรุ่นเฟเธอร์เวท126 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ กับคู่ปรับเก่าแล้วครับศรีสุวรรณ ศิษย์ครูวินัยหมดยกที่1ครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อครับ
จำหน่ายคนบวชทั่วประเทศนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารและขอบคุณโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดครับผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปตราไวๆอร่อยถูกใจคู่นี้ใครเป็นแชมป์ได้อีก 20,000 บาทจากเมล็ดตะบัว M16 ครับ
ต้องเหลือเวลาอีก4ยกนะครับหลังจากยกแรกผ่านไปนั้น ก็ตามที่คุณอุดเดชเรียนให้ทราบนะครับว่าใครชนะนะครับใครเป็นแชมป์ วันนี้ได้พิเศษนะครับอีก 20,000 บาท ยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์นี่เจ้าของแชมป์นะครับศรีสุวรรณนี่ป้องกันเอาท้าชิงนะครับ ยุทธจักรนี่เจ้าของแชมป์ศรีสุวรรณขอท้าชิง3ครั้งแล้วครับ
ครับนี่ครั้งที่3ครับ
ครั้งที่3
ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัย
2
โอ้ นี่ค่ายใหญ่ครับซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99เหมือนกันครับเมื่อกี้ไปแล้ว1ครับแสงไพฑูรย์นี่รายที่2ครับ กางเกงสีน้ำเงินครับ เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งคู่นี้นี่ ว่ากันว่าน่าจะถึงยกท้ายๆอีกแล้วครับเพราะว่า ต่อยกันมาครั้งแรกนี่ยุทธจักรพลิกชนะในยกท้ายๆเหมือนกันครับครั้งที่2ศรีสุวรรณกลับมาพลิกชนะในยกสุดท้ายเหมือนกันครับ จริงจังว่าครับ ยุทธจักรนั้น นี่เป็นพี่ชายของฤทธิจักรแก้วสำริดซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยครับค่ายแก้วสำริดค่ายมวยระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับนักชกชื่อดังของค่ายของวงการมวยอยู่ค่ายนี้แหละครับอนุวัฒน์แก้วสำริดครับค่าตัวแพงที่สุดในยุคนี้เลยครับ แล้วก็ยอดมวยไทยคนล่าสุดครับแข็งแรงแข็งแกร่งครับ รัดล่างตั้งแต่ยกต้นๆครับ ต่อยกันที่พิกัด125 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี่ยุทธจักรลดครึ่ง ศรีสุวรรณลดปอนด์ครึ่ง ยังชิงจังหวะกันอยู่ที่กลางเวทีอาวุธมวยที่เห็นค่อนข้างหลากหลายนะครับ วางแข้งซ้ายก็เรียกว่ายังชกแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแหละครับ ว่าไม่มีใครอยากจะแพ้อีกครั้งหนึ่งครับ ฟันศอกขวาดอกนี้นี่เฉียดไปนิดเดียวครับ โอ้โหเริ่มที่จะเน้นครับทางด้านของศรีสุวรรณเดินแล้วครับโอ้นี่มั่นอกมั่นใจมากครับนี่เดินครับปกติเป็นมวยตั้งรับนะครับศรีสุวรรณ เป็นมวยที่ต่อยได้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับแต่ว่าต่อยเกมรับนี่จะถนัดกว่าครับยุทธจักรต่อยซ้าย นี่เน้นเป้าใหญ่เลยครับต่อยท้องนะครับ
แหมออกอาวุธกันอย่างนี้นะคุณประสิทธิ์เดี๋ยวคงได้เห็นอะไรดีๆอีกนะครับ
ศรีสุวรรณ
แม่วันนี้นะครับพี่น้องชาวหมดยกแรกนะครับหมดยกที่1ครับเดี๋ยวกลับมาชมยกที่2ต่อครับ
ยกที่ 3 นะครับก็ต้องขอขอบคุณเชลแอดวานครับโทรศัพท์มือถือโนเกียรถมาสด้าบริษัท ABA Advertising จำกัดครับผู้ผลิตกางเกงในลอสโซ่บริษัทวินดี้สปอร์ตผู้ผลิตสำเร็จอุปกรณ์จำหน่ายกีฬามวยทุกชนิดนะครับติดต่อสอบถาม 023152150 ขอบคุณเชลแห่งประเทศไทยจำกัดครับและขอบคุณบริษัทสยามการปิโตรเคมีคอลจำกัดสยามการพลังงานสะอาดเสริมสร้างพลังงานไทย เพื่อคนไทยติดตามชมยกที่ 3 ต่อครับ
กับต้องกราบขออภัยนะครับยกนี้เป็นยกที่3แหมด้วย อุปกรณ์เทคนิคต่างๆของเราวันนี้นะครับแหมยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผู้บรรยายเองก็อาจจะผิดพลาดไปได้เรื่องของ ยกนะครับการบอกยก เราต้องใช้ความจำเอาเองเลยนะครับตอนนี้ ยกนี้ยกที่3นะครับยกที่3ของมวยคู่ที่2เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ทางด้านมุมแดงนั้นยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์ครับเจ้าของแชมป์ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยครับผู้ท้าชิง
ซ้ายกับขวาเหมือนกันนะครับ นี่ก็ซ้ายกับขวายุทธจักรนั้นซ้ายครับนี่เป็นว่ากันว่าเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงที่สุด อีกคนหนึ่งของวงการมวยทางภาคเหนือแล้วครับอ้าวดูเหมือนว่าจะมีเลือดไหลซิบๆให้เห็นแล้วครับ
แน่นอนเลยครับ
หลังจากที่ดวลศอกกันครับ
ผมบอกไม่ขาดคำนะครับบอกว่าจะเห็นอะไรเห็น ศอกครับตอนนี้มีอะไรดีๆให้เห็นแล้วทางด้านศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยนะครับ วิ่งกันไปฟันศอกซ้ายขวาอย่างเดียวเลยคุณประสิทธิ์
โอ้โห เร่งเป็นการใหญ่เลยครับทางด้านของศรีสุวรรณครับนี่ ยุทธจักรครับผลแรกครับนี่ สังเวยเลือดนะครับเส้นเลือดในถิ่นเพชรบุรีครับตอนนี้นี่ไหลเป็นทางนะครับ เนี่ยครับวางแข้งขวาฟันศอกขวาเนี่ยโดนอีกแล้วครับ ศอกนั้นไว้ใจไม่ได้อ้าวสวนเหมือนกันครับยุทธจักร มีจังหวะก็สวนเลยครับ โอ้โห ครบเครื่องครับ เน้นครับพยายามที่จะเปิดแผลให้ได้ครับทางด้านของศรีสุวรรณวงใน
โอ้โห
ยุทธจักร จะพะวงกับกรรมการพิจิตรพรหมคงดันออกมากลางเวทีตอนนี้มองนะครับมอง
โอ้ตอนนี้เลือดออกเยอะเลยนะครับคุณประสิทธิ์ทางด้านยุทธจักรแก้วสัมฤทธิ์ มาเจอศอกขวาของ ศรีสุวรรณเข้าไปนี่เอาละครับสู้ด้วยศอกคืนเหมือนกันยุทธจักร ตอนนี้ติดอยู่ที่ทางมุมน้ำเงินนะครับ
เปิดศอก
ยุติการโชว์แล้วเรียกหมอเลยนะครับโอ้โหเลือดพุ่งหมออยู่ทางไหนครับหมอหมอขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้โหเลือด ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหชกไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้โหแพทย์สนาม พินิจพิจารณาแล้วนะครับแล้วก็วินิจฉัยแล้วครับยุติการชกเลยครับ จับเลยครับเนี่ยครับแลกศอกกัน น่ากลัวมากครับ
มีภาพช้าให้
ในช่วงต้นยกนะครับเดี๋ยวคงมีภาพช้าให้เห็นนะครับแต่ตอนนี้เป็นพิธีการบนเวทีครับ โอ้โหเนี่ยครับภาพช้าของยกที่ผ่านมา ยุทธจักรนั้นงัดศอกซ้ายก่อนนะครับศรีสุวรรณฟันศอกขวา วงในขวางหน้าเนี่ยครับศอกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ศอกขวาเน้นศอกเลยครับ แทงเข่าขวาตามอีกดอกหนึ่ง เรียกว่าเพลินเลยครับทางด้านของศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัย
ก็ทำให้ศรีสุวรรณศิษย์ครูวินัยนั้นได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ในรุ่น 126 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับขอเรียนเชิญคุณทรงเดชจันติยานนท์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี มอบเข็มขัดครับคาดเข็มขัดเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยนะครับ นี่คือ จุดสูงสุดของมวยไทยของเรานะครับก็คือการเป็นแชมเปี้ยนและก็เรียนเชิญคุณอภิชัยอุลปาธรครับผู้จัดการเมล็ดแตงโม M16 มอบให้กับแชมเปี้ยน 20,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เรียนไปแล้วว่าวันนี้เมล็ดแตงโม M16 ครับมอบให้แชมเปี้ยนทุกคนนะครับคนละ 20,000 บาทขอบคุณครับตอนนี้เราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาชมมวยคู่ที่ 3 ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย OG